จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่ 76 ทั่วทั้งค่ายเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วยาม ก็จัดการเรื่องทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย แต่ละคนต่างกลับมารายงานผลต่อฉูเป่ยเจีย ครั้นแล้วจึงทำการถอนค่ายอย่างเร็วรี่ เดินทางมุ่งหน้าลึก สู่ทิวเขาทางด้านใต้อย่างระมัดระวังปกปิดร่องรอย ฉูเป่ยเจียได้ส่งคนจำนวนหนึ่งไปสร้างร่องรอยหลอกตาสารพัดอย่างในการลวงศัตรูให้สับสน เพื่อให้กองทัพอวินฉางไม่มั่นใจว่าจะสามารถควานหาเส้นทางที่พวกเขามุ่งหน้าไปได้ ในคืนนั้นเมื่อหยุดพักผ่อนกันเป็นการชั่วคราว ฉูเป่ยเจียได้เรียกรวมพลแม่ทัพทุกคนณพื้นที่ว่างภายในป่าเพื่อเปิดการประชุมกองทัพเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลับมายังตงหลิน ฉูเป่ยเจียเข้าเร้นกายเป็นเวลา2 ปีเพิ่งออกมาจากเขาได้ก็ต้องเร่งเคลื่อนไหวด้วยเรื่องช่วยเหลือราชวงศ์ตงหลิน ซึ่งถูกทัพอวินฉางล้อม ยังไม่ทันได้มีเวลาหยุดฝีเท้าลง และทำความเข้าใจต่อสถานการณ์ของแคว้นทั้งสี่ในปัจจุบันอย่างทั่วทุกด้านม่อหรานจงใจช่วยเล่าอธิบายถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของทั้งสี่แคว้นให้ผู้เป็นนายได้ฟังก่อนไปหนึ่งรอบ จากนั้นสรุปว่า เมื่อเหอเสียได้รับอำนาจในการควบคุมคลังเงินและเสบียงงบประมาณของกองทัพก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ส่งผลให้จำนวนและคุณภาพของทหารอวินฉางยกระดับขึ้นไม่น้อย ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆ ยิ่งเมื่อได้ผ่านศึกใหญ่มาหลายครั้ง ประกอบกับได้เหอเสียเป็นผู้ฝึกฝนด้วยตัวเอง กองทัพอวินฉางในเวลานี้ไม่ใช่กองทัพที่เอาแต่จำศีลและเพียงให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยในวันวานอีกต่อไป ส่วนกองทัพหลักอย่างที่เป็นทางการของตงหลินกับเป่ยม่อต่างถูกเหอเสียนำทัพอวินฉางโจมตีแตกพ่าย เมื่อนึกถึงสถานการณ์อันเลวร้ายในปัจจุบันหลัวซ่างก็เสริมขึ้นเสียงหนัก เวลานี้กองทัพเดียวที่พอจะฝืนใจกล่าวได้ว่าสามารถต้านทานกองทัพอวินฉางได้เหลือเพียงกองทัพหลักของกุยเลอร์เท่านั้น เวลานี้กุยเลอร์กำลังเกิดศึกภายในตาหวางเหอสู้กับแม่ทัพใหญ่เล่อเจิ้นตั้งประจันกัน ลำพังเรื่องของพวกเขาเองก็ยุ่งจนหัวปั่นแล้วมีหรือจะมีเวลาไปสนใจกองทัพอวินฉาง ม่อหรานกล่าวว่าข้าได้ลอบตั้งจุดรับสมัครทหารเอาไว้หลายจุดที่เป่ยม่อนับตั้งแต่ท่านขุนทัพเจออินท้าสู้กับเหอเสียเป็นต้นมาคนหนุ่มที่มาขอสมัครเป็นทหารได้เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวัน เวลานี้นับดูแล้วมีจำนวน 10,000 กว่าคน เพียงแต่พวกเราไม่มีอาวุธและไม่มีม้า การพ่ายแพ้ที่แม่น้ำฟู่จ๋าทำให้กำลังหลักของทัพตงหลินเราเสียหายอย่างถึงแก่น มีทหารไม่น้อยที่มองไม่เห็นความหวังจึงหนีเอาชีวิตรอดจากไป ส่วนคนที่เหลือล้วนแต่อยู่ที่นี่ ม่อหรานหันศีรษะไปมองกระโจมจำนวนบางตาทางด้านหลัง หากนับรวมทหารบาดเจ็บก็มีไม่เกิน 5,000 นาย เงียบกันไปชั่วครู่ เมื่อเทียบกับกองทัพอวินช้างซึ่งได้ทวีจำนวนจนกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ที่มีทหารถึง 300,000 นาย กำลังที่เหลืออยู่ของพวกเขาคิดอย่างเต็มที่แล้วก็มีอยู่เพียง 15,000 นายเท่านั้น ผ่านการเร่งรีบเดินทางมา1 วัน ความตื่นเต้นเมื่อแรกได้พบฉูเป่ยเจียก็ค่อยๆสงบลง ความเป็นจริงอันเข้มงวดแผ่กลางอยู่ตรงหน้า พวกเขามีเจิ้นเป่ยวางที่สามารถนำทัพได้ แต่ทหารกับม้าเล่าจะไปหาจากที่ใด ฉูเป่ยเจียนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะโบกมือกล่าวว่า ทุกคนไปพักผ่อนกันก่อน พรุ่งนี้ยังต้องเดินทัพกันอีก จะปล่อยให้ทัพอวินฉางไล่ตามพวกเราทันไม่ได้เด็ดขาด ทุกคนทราบดีว่าจอมทัพต้องการเวลาในการขบคิด จึงแยกย้ายกันจากไป มีเพียงม่อหรานที่ติดตามอยู่ข้างหลังฉูเป่ยเจีย เป็นเพื่อนผู้เป็นนาย เดินตรวจตราค่ายพักหนึ่งรอบก่อนนอนเหมือนเช่นในการก่อน ทั้งสองต่างเสพสุขกับลมราตรีอันเงียบสงบในยามนี้ มองกองไฟที่ค่อยๆอ่อนแสงลงโลดเต้นวูบไหวไปมาอยู่ตรงหน้า แล้วจึงทอดฝีเท้าเดินกันไป เมื่อครู่เจ้าไม่ได้พูดถึงข่าวของเฉินหมู ท่านแม่ทัพเฉินหมูได้พลีชีพไปเมื่อตอนที่ทัพอวินฉางบุกเข้าม่อเอินพะยะค่ะ ม่อหรานกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง ท่านอัครเสนาบดีฉูสูงวัยสุขภาพไม่อำนวย จึงไม่สามารถติดตามพวกเราถอนตัวจากไปได้ ได้ยินว่าท่านไม่ยอมถูกจับตัวเป็นเฉลยศึก ให้ถูกหยามอัปยศจึงกินยาพิษฆ่าตัวตายไปแล้ว ในใจของทั้งสองต่างหนักอึ้งพอๆกัน ฉูเป่ยเจียถอนหายใจยาว เอามือไพล่หลัง เดินตรวจตราต่อไปอย่างเงียบงัน นับตั้งแต่ได้พบกันอีกครั้งม่อหรานเพิ่งจะมีโอกาสได้สนทนาเป็นการส่วนตัวกับผู้เป็นนายอย่างละเอียดเป็นครั้งแรก ภายในใจมีคำถามอยู่มากมาย จึงอดกล่าวไม่ได้ว่า ฝ่าบาท ปายกูเนียง นางยังมีชีวิตอยู่ ทั้งยังยอมยกโทษให้ข้าและกลับมาอยู่ข้างกายข้า ในตอนนั้นไม่ใช่พูดกันว่าในท้องของนางมีเลือดเนื้อเชื้อไขของฝ่าบาท ฉูเป่ยเจียชะงักเท้าลงทันควัน ใบหน้าเด็ดเดี่ยวแข็งกร้าว ปรากฏแววปวดร้าวอยู่เลือนราง ม่อหรานติดตามชายหนุ่มมาหลายปี น้อยครั้งอย่างยิ่งที่จะได้เห็นวางเยี่ยผู้หญิงพยองทรงอำนาจน่าเกรงขามผู้นี้ ไม่อาจควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ จึงลอบนึกเสียใจที่ตัวเองเผลอพลั้งปากไป ได้ยินฉูเป่ยเจียเอ่ยตอบด้วยเสียงแหบพร่าว่า นางผ่านเรื่องราวมากมายถึงเพียงนี้แค่ที่ยังสามารถมีชีวิตอยู่มาจนถึงบัดนี้ก็นับว่าไม่ง่ายดายแล้วมีหรือจะยังรักษาเด็กในท้องเอาไว้ได้เปิ่นหวาง หมัดกำแล้วคลายคลายแล้วกำแน่น เปิ่นหวางไม่อาจหักใจถามนางได้ ลูกน้อยซึ่งชะตาอาภัพคนนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าได้จากไปแล้วหลังจากที่ได้พบพิงถิงเขาก็ต้องวิ่งเต้นกับสถานการณ์วุ่นวายในเวลานี้ติดต่อกันทุกวันจากป่าละเมาะร้อยลี้ถึงเมืองโบราณเจียงหลิงแล้วค่อยรีบเร่งมาช่วยเหลือพวกม่อรานเวลาที่ใช้คุยเรื่องผ่านมากับพิงถิงจึงมีอยู่ไม่มากนัก เวลาว่างที่มีอยู่เพียงน้อยนิดนั้นแค่นำมาใช้พูดคำหวานและคำขอบคุณสวรรค์ก็ยังขาดแคลนอยู่อีกมากเสียด้วยซ้ำ ตัวเขาเจิ้นเป่ยหวางผู้ยิ่งยงเผชิญหน้ากับกองทัพหมื่นม้าของข้าศึกเพียงลำพังยังหน้าไม่เปลี่ยนสีแต่ทุกครั้งที่คิดจะเอ่ยปากถามพิงถิงถึงเรื่องนี้กลับควานหาความกล้าไม่พบแม้แต่น้อยเขาไม่อาจที่จะจินตนาการได้ว่า ภายใต้สถานการณ์ถูกทหารอวินฉางไล่ตามจับกุมตัวและต้องตกอยู่ในภาวะคับขันครั้งแล้วครั้งเล่าพิงถิงได้สูญเสียเลือดเนื้อเชื้อไขในครรภ์ไปในสภาพสิ้นหวังเช่นไร เรื่องอันเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสนี้ใช่ว่าได้กลายเป็นรอยแผลเลือดไหลโทรมภายในจิตใจของพิงถิงไปเสียแล้วจนถึงกับทำให้นับตั้งแต่ได้พบกันอีกครั้งมาจนถึงบัดนี้นางยังคงปิดปากไม่ยอมเอ่ยถึงหรือไม่ ฉูเป่ยเจียยืนอยู่นอกกระโจมของตัวเองจิตใจอันสับสนวุ่นวายส่งผลให้ชายหนุ่มไม่สามารถก้าวเท้าออกไปได้จนแล้วจนรอดคำถามของม่อรานคือหนามที่ปักอยู่ในหัวใจของเขาพอดีนึกอยากจะดึงออกอย่างที่สุดแต่หากถามออกไปแล้วจะกลายเป็นทำร้ายพิงถิงหรือไม่ นางอุตส่าห์ยอมกลับมาอยู่ข้างกายเขาแล้วฉูเป่ยเจียยินดีปลิดชีวิตตัวเองยิ่งเสียกว่าไปสะกิดความเจ็บปวดของพิงถิงแม้เพียงน้อยนิด ลูกในท้องคนนั้น ฝ่าบาทจะยืนอยู่ข้างนอกอีกนานแค่ไหนกันเพคะ ม่านประตูกระโจมถูกเลิกขึ้นพิงถิงปรากฏกายที่ด้านในประตูพร้อมกับเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนหญิงสาวก้าวออกมาจูงมือของฉูเป่ยเจียเดินเข้าไปในกระโจมด้วยกันกับเขาแล้วยิ้มบางๆพลางกล่าวว่า พิงถิงทราบความสามารถในการใช้ทหารของฝ่าบาทเป็นอย่างดีมาโดยตลอดต่อให้สถานการณ์คับขันมากปานใดก็ไม่มีทางทำให้ฝ่าบาทกลุ้มใจถึงเพียงนี้ได้ ม่อหรานพูดอะไรกับฝ่าบาทหรือเพคะ ฝ่าบาทถึงได้มีสีหน้าลังเลและทุกข์ใจเช่นนี้ ฉูเป่ยเจียกุมมืออ่อนนุ่มของหญิงสาวเอาไว้ร่างอบอุ่นหอมจรุงอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมต่อให้ได้ขึ้นสวรรค์ก็ไม่เหนือล้ำไปกว่านี้ในยามดีและถิ่นงามเช่นนี้กลับจะถูกคำถามซึ่งไม่อาจไม่ขอคำตอบที่แน่ชัดของเขาทำลายจนพังพิน ชายหนุ่มกัดฟันกรอด ตัดสินใจที่จะถามในที่สุด พิงถิง ตอนนั้นที่ยังอยู่ในเรือนเร้นกาย หวางเยี่ยสายสืบที่ส่งออกไปกลับมาแล้วพะยะค่ะ เสียงรายงานได้ดังขึ้นที่นอกกระโจมในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมอย่างที่สุด ไม่ทราบเพราะเหตุใดฉูเป่ยเจียกลับลอบระบายลมหายใจอย่างโล่งอก รีบเลิกม่านกระโจมออกไป รีบรายงาน เมืองหลวงอวินฉางมีแต่สีขาวปรากฏอยู่เต็มสายตา อะไรนะ เหอเสียซึ่งสวมชุดขาวตบโต๊ะลุกขึ้นยืน ฉูเป่ยเจียปรากฏกายกระทันหัน ถูกแล้วขอรับ ทหารแจ้งข่าวคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ทหารเป็นจำนวนมากต่างพูดกันว่าเห็นเจิ้นเป่ยหวางอยู่บนเนินเขากับตา น้าวสอนยิงมาดอกเดียวก็ยิงท่านแม่ทัพใหญ่เฉินจิงตายคาที่ขอรับ เขามีกำลังคนเท่าไหร่ สอบถามพวกทหารที่เห็นเหตุการณ์ดูแล้ว ต่างบอกว่าไม่ทราบขอรับ เหอเสียโมโหทันที สองทัพปะทะกันมีกำลังคนดักซุ่มอยู่ด้านหลัง บุกเข็นฆ่าออกมามากน้อยแค่ไหนทำไมถึงไม่รู้ได้ น้อมเรียนพระชามาดา ตอนนั้นแค่พวกเขาได้เห็นเจิ้นเป่ยหวาง ก็ตกใจจนสับสนมึนงงไปหมดแล้วครับ ยังไม่ทันได้ปะทะกัน กองทัพก็แตกกระจายเสียก่อนแล้ว บัดซบ เหอเสียตวาดลั่นตัดบททันควัน ทหารแจ้งข่าวเงียบกริบทันทีไม่กล้าเอ่ยอะไรทั้งสิ้น แค่เห็นเงาคนเงาเดียวอยู่บนเนินยังไม่ทันได้ปะทะกัน คนเป็นหลายหมื่นก็แตกตื่นจนเผ่นหนีเสียแล้ว เหอเสียเดินวนกลับไปกลับมาอยู่ภายในห้อง กล่าวอย่างเป็นเดือดเป็นแค้น เจ้าเฉิงจริงนี่มันนำทัพทหารพวกไหนกัน ต่อให้มันรอดชีวิตกลับมาข้าก็จะลงโทษมันฐานฝึกทหารไม่เข้มงวด นับตั้งแต่องค์หญิงเย่าเทียนตายจากไป พระชามาดาผู้กุมอำนาจประมุขแห่งแคว้นอวินฉางเอาไว้ในมือโดยสิ้นเชิง ก็โหดเหี้ยมอำมหิตมากยิ่งขึ้นทุกวัน สายตามักทอประกายเหี้ยมเกรียมออกมารำไรโดยไม่รู้ตัว ทำให้เห็นแล้วต้องหนาวสถานอยู่ในใจ ทหารแจ้งข่าวคุกเข่าอยู่กับพื้น ฟังเสียงเหอเสียเดินไปมาอยู่เหนือศีรษะ ในใจเหมือนมีกลองขนาดเล็กที่กำลังลั่นดังตึงๆไม่เป็นจังหวะ สุกเอาไว้ ทันใดนั้นได้ยินเสียงรายงานดังขึ้นที่ด้านนอกว่า พระชามาดาทหารแจ้งข่าวจากวังหลวงตงหลินมาถึงแล้วขอรับ เรียกเขาเข้ามา ประตูห้องเปิดออก ทหารแจ้งข่าวผู้ขมุกขมอม เพราะการเดินทางไปทั้งตัวอีกคนหนึ่ง ได้ก้าวเข้ามาคุกเข่าลง กล่าวกระหืดกระหอบว่า น้อมเรียนพระชามาดา เจิ้นเป่ยหวางได้ปรากฏตัวขึ้นกระทันหันที่เมืองหลวงม่อเอิน และยิงสังหารทหารของเราตายไปหลายคนขอรับ อะไรนะ เหอเสียหยุดเดิน เล่ามาให้ละเอียด เจิ้นเป่ยหวางได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อ6 วันก่อนและได้น้าวธนูจากนอกเมืองยิงสังหารทหารที่อยู่บนหอเหนือกำแพงเมืองไปหลายคนครับ ทำไมถึงไม่ส่งคนไล่ตามไป ท่านแม่ทัพใหญ่ได้ส่งคนออกจากเมืองไปไล่ตามไปในทันทีเพียงแต่หลังจากลงมือสำเร็จเจิ้นเป่ยหวางก็นำทหารม้าไม่กี่คนที่ข้างกายหันหลังจากไปในทันทีครับรอจนพวกเราไล่ตามไปถึงนอกเมืองพวกเขาก็จากไปไกลแล้วตอนนั้นยังดึกและมืดมากทำให้สะกดรอยตามได้ยากยิ่ง ดึกและมืดมากหรือ เหอเสียรีตาลง เข้าไปถึงเมืองม่อเอินตอนกลางคืนของเมื่อ6 วันก่อน ขอรับ เหอเสียหันไปมองทหารแจ้งข่าวซึ่งมาถึงก่อน เมื่อกี้จะบอกว่าชูเป่ยเจียปรากฏตัวในยามราตรีของเมื่อ6 วันก่อนบนเนินเขาในป่าทึบซึ่งล้อมกักพวกราชวงศ์ตงหลินเอาไว้ถูกแล้วขอรับพระชามาดา สถานที่สองแห่งนี้อยู่ไกลกันมากชูเป่ยเจียจะปรากฏตัวขึ้นในสถานที่สองแห่งในเวลาเดียวกันได้อย่างไรกัน เรื่องนี้ ดูหน้าตาของเขาชัดเจนแล้วหรือไม่ เหอเสียถามนายทหารแจ้งข่าวซึ่งมาจากเมืองม่อเอิน แม้จะไม่ได้เห็นหน้าตาชัดเจนแต่จากที่ทหารซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในตอนนั้นบอกว่าคนที่อยู่ข้างกายของเขาต่างร้องตะโกนว่าเจิ้นเปยหวาง ไอ้โง่แค่ได้ยินฝ่ายตรงข้ามร้องตะโกนไม่กี่คำนั่นก็เป็นเจิ้นเปยหวางแล้วอย่างนั้นหรือ เลินเล่อถึงเพียงนี้ใหญ่ไม่ใช่สร้างความเข้าใจผิดให้ผู้บังคับบัญชา เหอเสียตวาดลั่น ทหารลากตัวมันออกไป โปรดไว้ชีวิตด้วยเถิดขอรับพระชามาดาโปรดไว้ชีวิตด้วยขอรับสู่เซี่ยไม่กล้ากล่าวโดยพล่อยปากไม่กล้าเลินเล่อโดยเด็ดขาดขอรับเวลานี้ชาวตงหลินต่างพูดกันว่าเจิ้นเปยหวางกลับมาแล้วจึงมีเรื่องเช่นนี้อยู่จริงสู่เซี่ยจะไปสืบให้ละเอียดถี่ถ้วนอย่างแน่นอนขอรับ ทหารแจ้งข่าวโขกศีรษะติดต่อกันไม่ได้หยุด ตงจัวถือจดหมายก้าวเข้ามาประตูอย่างเร่งร้อน ก็เห็นสีหน้าเครียดขล้ำของเหอเสียจากนั้นหันไปมองทหารแจ้งข่าวซึ่งกำลังพยายามอ้อนวอนขอให้ยกโทษให้อย่างสุดชีวิต นายน้อย เหอเสียเห็นในมือของตงจัวถือรายงานจากกองทัพอยู่แสดงว่าต้องมีเรื่องอย่างแน่นอนจึงออกคำสั่งอย่างเย็นชา ตอนนี้ข้าคร้านจะจับเจ้าขังดังนั้นจะไว้ชีวิตเจ้าไปก่อนออกไปซะ ทหารแจ้งข่าวทั้งสองรอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียดจึงรีบล้มลุกคลุกคลานเผ่นหนีออกไปโดยไวนายน้อยชูเป่ยเจียปรากฏตัวที่เมืองหลวงของเป่ยม่อครับ เมื่อไหร่6 วันก่อนครับเหอเสียหัวเราะเสียงเย็น6 วันก่อนชูเป่ยเจียได้ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่3 แห่งเมืองหลวงของตงหลินป่าทึบเมืองหลวงของเป่ยม่อต่อให้คนโง่ก็คิดออกว่านี่มันเรื่องอะไร ตงจัวเข้าใจในทันที มีคนใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงของฉูเป่ยเจียแอบอ้างปลอมตัวเป็นฉูเป่ยเจียเพื่อสั่นคลอนขวัญทหารของกองทัพพวกเราก็จริงอยู่หรอกฉูเป่ยเจียหายสาบสูญไปเป็นนานวังหลวงตงหลินถูกเผาหากเขาจะออกมาจากเขาก็น่าจะออกมาเสียนานแล้วมีหรือจะเพิ่งมาปรากฏตัวกระทันหันเอาป่านนี้ เหอเสียหลับตาลงชั่วครู่เมื่อได้ฟังคำพูดของตงจัวก็ลืมตาขึ้นในดวงตาปรากฏประกายกระตือรือร้นเต้นระริก ไม่นี่เป็นการบ่งบอกพอดีว่าฉูเป่ยเจียออกจากเขาแล้วจริงๆแผนปรากฏตัวใน3สถานที่พร้อมกันเพื่อลวงศัตรูนี้ใช้การถอยเป็นการรุกก็เพื่อที่จะหลอกให้พวกเราเข้าใจผิดว่านี่เป็นการแอบอ้างของคนอื่นนั่นเอง น่าเสียดายที่ตบตาคนอื่นได้แต่ตบตาข้าเหอเสียไม่ได้ ตงจัวตกตะลึงอย่างมากอึดใจใหญ่ให้หลังจึงค่อยสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บเสนอแนะว่า หากเป็นฉูเป่ยเจียจริงๆนายน้อยควรจะยกทัพทั้งหมดไปยังตงหลินเพื่อจัดการกับเขาในทันทีหรือไม่ ฉูเป่ยเจียถนัดซ่อนเร้นร่องรอยจะรู้หรือไม่ว่าการจะดักโจมตีเขาในพื้นที่รกร้างอันกว้างใหญ่ไพศาลของตงหลินต้องใช้จำนวนคนและเวลามากแค่ไหน ใบหน้างามสง่าคมคายของเหอเสียแฝงประกายเฉียบแหลมมุมปากขยับยกขึ้นเล็กน้อย ถ่ายทอดคำสั่งเตรียมออกเดินทางข้าจะมุ่งหน้าไปกุยเลอร์ ตงจัวทำหน้าไม่เข้าใจโฟยเจ้าสิงกับซางลู่สองทัพหลักถูกส่งไปที่กุยเลอร์อยู่แล้วและมากพอที่จะรับมือกับกุยเลอร์ซึ่งกำลังมีศึกภายในนายน้อยอย่าต้องไปด้วยตัวเอง จะตีงูก็ต้องตีที่7 นิ้ว ตงจัวเจ้ารู้หรือไม่ว่า7 นิ้วของฉูเป่ยเจียอยู่ที่ใด ในตาเจิดจ้าของเหอเสียกรอกวูบก่อนจะมองตงจัวอย่างลึกล้ำยากอย่างคาด7 นิ้วของฉูเป่ยเจียหรือขอรับตงจัวถูกถามจนชะงักนิ่งขมวดคิ้วเข็นสมองคิดไปชั่วครู่เหอเสียเห็นบ่าวรับใช้คนสนิทไม่เข้าใจก็ยิ้มพลางเอ่ยว่า7 นิ้วของฉูเป่ยเจียคือทหาร เข็มเดียวได้เลือด ตงจัวเข้าใจกระจ่างในบัดดล ทหารชั้นเลิศของตงหลินและเป่ยม่อได้สูญเสียไปจนหมดสิ้นหากฉูเป่ยเจียต้องการที่จะได้ทหารชั้นดีเป็นจำนวนมากมามีแต่ต้องเล็งไปที่กองทัพหลักของกุยเลอร์ทั้งนั้นด้วยเหตุนี้เหอเสียจึงต้องรีบมุ่งหน้าไปยังกุยเลอร์ในทันทีและขอเพียงทำลายกองทัพหลักของกุยเลอร์ลงได้ก็เท่ากับทำลายความหวังสุดท้ายที่จะได้รับกำลังทหารมาของฉูเป่ยเจีย แม้แม่บ้านจะเก่งกาจเพียงใดก็ยากจะหุงข้าวโดยไร้ข้าวสารได้ไม่มีทหารและเสบียงฉูเป่ยเจียจะไปทำอะไรได้ ต่อให้เขาเป็นเทพสวรรค์ก็ไม่มีทางอาศัยกำลังของตัวเองเพียงลำพังเอาชนะกองทัพอวินฉางอันใหญ่โตได้ หลังจากกำหนดแผนการรับมือเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองก็เดินหนึ่งหน้าหนึ่งหลังออกจากห้องทำงาน จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังอยากจะทำใจเชื่อว่าชูเป่ยเจียได้ปรากฏกายขึ้นอย่างกระทันหัน ตงจัวเดินไปพลางพูดพึมพำไปพลาง ทำไมเขาถึงออกมาจากเขาเอาในเวลานี้ยังไม่มีเหตุผลกันหนอ การปรากฏกายของฉูเป่ยเจียไม่มีทางเป็นไปโดยไม่มีเหตุผลอย่างเด็ดขาด น้อยๆ ต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอน เหอเสียเอ่ยเสียงหนักในตาทอประกายเจิดจ้า เบนไปทางเรือนหลังเงียบๆในความสลัวมัว มองเห็นเรือนซึ่งพิงถิงเคยพักอยู่ได้เลือนราง ประตูห้องยังคงปิดสนิท ทั่วแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้ยังมีผู้ใดอีกเล่าที่สามารถทำให้ฉูเป่ยเจียซึ่งเข้าเร้นกายด้วยความสิ้นหวังออกจากเขาได้ พวกฉูเป่ยเจีย เร่งเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนซ่อนเร้นร่องรอย อีกด้านหนึ่งก็ส่งสายสืบที่เก่งกาจเปี่ยมความสามารถออกไปสืบข่าวของแต่ละที่ หลังจากเสาะหาสถานที่ตั้งค่ายทัพซึ่งอยู่ลับตาได้ในที่สุด ทุกคนก็มารวมตัวกันในกระโจมใหญ่อันผุพังแล้วปรึกษาเรื่องราวต่างๆกันอีกครั้ง แผนการของป๋ายกูเนียงได้ผลอย่างยิ่งจริงๆ รั่วหานรายงานอย่างยินดี ในวันที่เจิ้นเป่ยหวางปรากฏกายขึ้นที่ป่าทึบข้าได้จัดให้คนที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับเจิ้นเป่ยหวาง 2-3 คนปรากฏตัวขึ้นในที่ต่างๆและโจมตีสังหารทหารเลวของอวินฉาง ตามที่กูเหนียงบอกทั้งยังให้พวกเขาเรียกตัวเองว่าเจิ้นเป่ยหวางไปทุกที่เวลานี้ขวัญทหารของกองทัพอวินฉางทั้งกองทัพระส่ำระสายไปหมดแล้ว หลัวซ่างพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น นี่เป็นแผนกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวอย่างแท้จริงพวกทหารเลวของอวินฉางต่างขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมดแล้วมีแต่ข่าวลือผุดขึ้นเต็มไปหมดแต่คนผู้หนึ่งไม่มีทางที่จะปรากฏตัวในหลายที่ในเวลาเดียวกันได้อยู่แล้วพวกแม่ทัพระดับสูงของอวินฉางจึงต่างคิดว่านี่เป็นแค่แผนลวงต่อให้เหอเสียได้รับคำรายงานก็จะคิดว่านี่เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นขอเพียงเขาไม่รีบส่งกองทัพมาล้อมจัดการพวกเราในทันทีพวกเราก็จะได้มีเวลาให้พักหอบหายใจและรักษาตัวได้ เจ้าโจรน้อยเหอเสียนั่นต้องหลงกลเข้าให้แล้วอย่างแน่นอนเซินหลงหัวเราะร่าอย่างถูกใจ สายสืบกลับมารายงานว่าหลังจากที่เหอเสียได้รับรายงานด่วนซึ่งส่งมาจากที่ต่างๆแล้วไม่เพียงแต่ไม่ได้รวมพลเร่งออกเดินทางมายังตงหลินเท่านั้นยังกลับออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังกุยเลอร์ในทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อแม้แต่น้อยว่าเจิ้นเป่ยหวางอยู่ในตงหลินฮ่าฮ่า ว่ากันถึงที่สุดแล้วปายกูเหนียงนี่สิกำหนดแผนมั่นและจึงเคลื่อนไหวโดยแท้ช่างคิดวางแผนได้เลิศล้ำนัก พิงถิงนั่งอยู่ข้างกายฉูเป่ยเจียเมื่อถูกทุกคนกล่าวชมไม่ขาดปากเช่นนี้ใบหน้างามหมดจดไม่เพียงแต่ปราศจากวี่แววยินดีเท่านั้นตรงกันข้ามกลับถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วฝืนยิ้มเจือนเจือน พิงถิงละอายนักการที่เหอเสียมุ่งหน้าไปยังกุยเล่อด้วยตัวเองเป็นการบ่งบอกพอดีว่าแผนลวงศัตรูแผนนี้ของพิงถิงถูกเขามองออกเสียแล้ว อะไรนะ รอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนผนึกค้างในบัดดลฉูเป่ยเจียกุมมือหญิงสาวที่ใต้โต๊ะเบาๆหันมามองนางก่อนจะยิ้มอย่างเยือกเย็น วันที่เหอเสียเร่งเดินทางไปถึงกุยเล่อเวลาที่กองทัพของกุยเล่อจะล่มสลายก็จะมาถึงสำหรับพวกเราแล้วความมุ่งหวังที่จะได้รับความช่วยเหลือ ด้านกำลังทหารจากกุยเล่อก็จะกลายเป็นการเพ้อฝัน กำลังทหารของอวินฉางเพิ่มขึ้นมากทุกวันหลังจากที่กองทัพหลักของเปยม่อและตงหลินแตกพ่ายสูญสลายไปแล้ว หากกระทั่งกองทัพของกุยเล่อยังพลอยโดนล้มล้างไปด้วยยังมีที่ใดเล่าที่จะมีกำลังทหารมากพอที่จะต่อต้านเหอเสียได้อยู่อีก อย่างไรก็ย่อมไม่อาจใช้กำลังทหาร 15,000 นายของพวกเขาไปปะทะกับกำลังทหารหลายแสนนายของอวินฉางตรงๆได้อยู่แล้วจริงหรือไม่ เหล่าแม่ทัพซึ่งเมื่อครู่เพิ่งนึกยินดีที่หลอกเหอเสียได้ต่างเข้าใจกระจ่างแล้วสีหน้าจึงเปลี่ยนเป็นสีเทาซีดในบัดดล หลังจากเหอเสียจัดการกับกองทัพกุยเลอร์เสร็จสิ้นก็จะไม่มีเรื่องให้ต้องห่วงหน้าพะวงหลังอีกด้วยกำลังทหารในเวลานี้ของอวินช้างในวันหน้าย่อมสามารถที่จะเคลื่อนทัพมาโอบล้อมพวกเขาไว้อย่างไม่รีบไม่ร้อนแล้วค่อยๆเล่นไปเหมือนอย่างแมวเล่นจับหนูฉูเป่ยเจียเห็นทุกคนกำลังใจตกหวบก็คลี่ยิ้มออกมาหันไปเอ่ยเย้าพิงถิงว่า ไปกูเหนียงคิดวางแผนได้เลิศล้ำไม่ทราบว่ามีวิธีการรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายในเวลานี้หรือไม่ พิงถิงหันไปมองตอบชายหนุ่มด้วยแววตานุ่มนวลกล่าวอย่างรู้ทันว่า ฝ่าบาทดูท่าทางมั่นใจนักเห็นได้ชัดว่ากุมมุกปัญญาเอาไว้ในมืออยู่แล้วใหญ่ต้องมาถามหม่อมฉัน ฉูเป่ยเจียหัวเราะก้องเจ้ากำลังทดสอบข้าหรือ ที่ใต้โต๊ะยิ่งกุมมือบางแนบแน่นกว่าเดิม